สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทาง YouTube นะครับ วันนี้ก็ร้าน APK นะครับ มาทำคลิปให้ลูกค้านะครับ เป็นวิธีการเล่นรถไมโครบังคับคุยหน้า 580 นะครับ ก็คันนี้มีอัปเดตเรื่องของรีโมทนะครับ รีโมทเปลี่ยนมาใช้เป็นตัวนี้นะครับ เปลี่ยนมาใช้เป็น FlySky นะครับ ก็ใช้กับวาล์วรุ่นใหม่นะครับ ทีนี้ก็จะมีเรื่องของวิธีการเล่นที่เปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้ต้องบอกลูกค้าก่อนว่า ราคาที่ลดลงมานะครับ ก็คือเราลดราคาตัวชุดคิดตัวระบบตัวนี้ตัวระบบแปลงไฮดรอลิกตัวนี้ลงมาด้วยราคาของรีโมทนะครับที่มันถูกลงนะครับ เราก็ลดราคาลงมาตามราคาของที่มันลดลงนะครับ ก็โอเคนะครับคันนี้เป็นรถวีน่า580 นะครับ ลูกค้าขอทำเป็นสีส้มนะครับ แล้วก็ทำให้นะครับ แปลงไฮดรอลิก อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเล่นกันนะครับ เริ่มต้นเลยก็คือใส่แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ก็แนะนำเป็นแบตเดิมก็ได้นะครับ แบตเดิมก็เล่นได้นะครับ เสียบแบตเตอรี่เข้าไปนะครับ ตัวปลั๊กก็จะเป็นปลั๊กเดิมนะครับ เป็น XT30 XT30 นะครับ แบตเตอรี่ใส่ไปแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะปิด cover ได้นะครับ เอา cover ปิดไปมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ สวิตช์ปิดเปิดโอเค ก็ให้เราปิดสวิตช์ที่ตัวรถไว้ก่อนนะครับ ใส่แบตเราปิดสวิตช์ไว้ก่อน จากนั้นเปิดรีโมทนะครับ วิธีการเปิดรีโมทก็กดปุ่มตัว power นะครับ มี 2 ฝั่ง กดปุ่ม power ค้างไว้ทั้ง 2 ฝั่งนะรอจนรีโมทเปิดก็จะมี warning ขึ้นมา เขียนว่า place all switch in their up position แล้วก็ lower throttle นะครับ ก็คือสวิตช์พวกนี้นะครับดันขึ้นบนให้หมด แล้วก็ดึงตัว throttle ก็คือตัวนี้นะครับ ลงข้างล่างโอเค ก็จะเข้าหน้านี้นะครับ เปิดรีโมทเสร็จแล้วก็เปิดตัวรถนะครับ หลายคนชอบจำสลับนะครับ บอกว่าเปิดตัวรถก่อนเปิดรีโมทนะครับ อันนี้ก็ให้เปิดรีโมทก่อนตัวรถนะครับ เวลาปิดก็ปิดให้รถปิดรถก่อน แล้วค่อยปิดรีโมท โอเค เปิดตัวรถ เปิดตัวรถก็จะมีสัญญาณขึ้นมานะครับ หลายเสียงเลยนะครับ สัญญาณตรงนี้สำคัญนะครับ เวลารถมีปัญหานะครับ ลูกค้าบางทีทักมาบอกว่ามันมีเสียงดังตี๊ดๆอันนี้คือผมตอบไม่ได้นะครับ มีเสียงดังตี๊ดๆรถไม่ทำงานจะต้องรบกวนลูกค้าถ่ายเป็นคลิปแล้วก็ให้ผมได้ยินเสียงนะครับ ว่าเสียงมันดังยังไง เสียงมันดังถี่ขนาดไหน เสียงดังกี่ครั้ง เสียงสัญญาณออกจากปั๊มหรือจากตัวเดินนะครับ อันนี้ผมถึงจะวิเคราะห์ได้นะครับเดี๋ยวผมปิดเปิดให้ฟังเสียงใหม่อีกทีนึงนะครับ 1 2 3 โอเค สัญญาณพร้อมแล้วนะครับ คันนี้มีระบบไฟส่องสว่างนะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว ระบบไฟส่องสว่างใช้สวิตช์ตัวนี้นะครับ สวิตช์ D นะครับ ก็จะมีชื่อ โอ้เดี๋ยว มีชื่อสวิตช์บอกอยู่ตรงรีโมทนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้สวิตช์ A สวิตช์ B สวิตช์ C สวิตช์ D นะครับ ก็จะมีชื่อบอกอยู่ตรงนี้ ตัวนี้ปิดเปิดไฟนะครับ ปิดเปิดไฟหน้า โอเค ตัวเดินนะครับ ตัวเดินซ้าย ใช้ VR ตัวนี้นะครับ ตัวเดินขวาใช้ VR ตัวนี้ ต่อมาตัวปั๊ม เปิดปิดปั๊มนะครับ เปิดปิดปั๊มจะใช้สวิตช์ A ก็คือตัวซ้ายมือสุดนะครับ คือตัวนี้กับสวิตช์ B คู่กันนะครับ ปั๊มเนี่ยจะมีอยู่ 3 ระดับนะครับ ก็คือเปิดแก๊กที่ 1 ให้ดึงสวิตช์ B มาที่ตำแหน่ง center นะครับ ปั๊มก็จะเริ่มหมุนนะครับ ถ้าต้องการเร่งปั๊มอีกนิดนึงนะครับ ถ้าต้องการเร่งนิดนึงให้ดึงสวิตช์ A ลงมาข้างล่างนะครับ จะขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับ หรือถ้าต้องการเร่งสุดเลย ก็ให้ดันสวิตช์ B ลงมาด้วยนะครับ ตรงนี้จังหวะตรงนี้เราก็หาเอานะครับ ว่าตรงไหนมันเร่งแรงเร่งเบานะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ถ้าเบาสุดเลยก็คือดันสวิตช์ A ขึ้น ดึงสวิตช์ B ลงมาตำแหน่ง center นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งเบาปั๊มสุดนะครับ
ตุ๊กตาน่ารักเลย
โอเคนะครับ ถ้าต้องการเร่งปั๊มนะครับ เร่งปั๊มขึ้นมาอีกนะครับ ก็ดึงสวิตช์ A ลงมาตำแหน่ง down นะครับ ปั๊มก็จะเร่งขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ก็โอเคนะครับ วิธีการเล่นก็ประมาณนี้ เวลาปิดปั๊มนะครับ ก็ดันสวิตช์ทั้ง2ตัวขึ้นบนให้หมดนะครับ วิธีการปิดนะครับ ให้เราปิดที่ตัวรถก่อนนะครับ ปิดที่ตัวรถก่อนนะครับ แล้วก็ปิดที่รีโมท วิธีการปิดรีโมทให้เรากดปุ่ม power คู่กันนะครับ ค้างไว้นะมันก็จะดับกดค้างไว้นะครับ อย่าลืมนะครับ ใช้วิธีการกดค้าง โอเค ก็ประมาณนี้ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทาง YouTube นะครับ ที่ติดตามผลงานของ APK สวัสดีครับ